สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ DeathsDoor กันใน part ที่ เจ็ด กันแล้วนะครับผม อะไรครับ อันนี้ไม่แน่ใจว่าทุกคนยังจำตรงจุดนี้ได้หรือเปล่าที่เป็นลิฟต์นะครับผม ก็คือว่า อ่า ตรงนี้เป็นจุดที่เรียกว่าสุสานสาบสูญนะครับผมก็คือ อันนี้ตอนผมกำลังเดินสำรวจนะครับผมก็พบว่าพอเราเดินมาอย่างนี้นะครับ เราจะสามารถลงอย่างนี้ได้ ซึ่งเอาจริงๆแล้ว ยังไม่มั่นใจด้วยนะครับว่า เอ้า กำลังจะพูดเลยว่าไม่มั่นใจว่าจะเจออะไร หนึ่งชิ้น แท่นบูชานี้ได้มอบสะเก็ดจากคริสตัลวังชาให้แก่เรานะครับผม รวบรวมให้ครบทั้งสี่ชิ้นเพื่อเพิ่มกำลังวังชาของเจ้าให้เหนือขีดจำกัด อืมอร่อยเลย ตอนนี้เรามีเท่าไหร่นะ มีหนึ่ง โอ้โห ขาดอีกเยอะเลย อันนี้คือตรงจุดที่เราสามารถไปสู่ซากปรักหักพังทิ้งร้างได้นะครับผม โอเคเราก็ ไปก่อนแล้วกันนะครับ มาเปิดเปิดไว้ก่อน จะมี อีกหลายส่วนเลยนะครับในแมปนี้ที่ เรานั้น ยังไม่สามารถที่จะไปได้นะครับ นี่ก็พยายามมาปลดปลดล็อกล็อก <laughs> อะไรคือปลดปลดล็อกล็อก มาปลดล็อกนะครับ ให้มันได้หลายๆส่วนหน่อย โอเคอันนี้คือทางเดียวที่เราไปได้เนาะคือลง ลงแบบรวดเร็ว อ่าอันนี้มันจะเขียนอะไรไหม ทางไปสู่ซากปรักหักพังทิ้งร้าง เหมือนเดิม เอายิงไม่ได้ อ๋อต้องขึ้นมาตรงนี้ อ๋อไว้เรียก ตอนแรกคิดอยู่ว่าเสียงอะไรสักอย่าง เดี๋ยวแล้วนายเป็นใครตัวอะไร โอเคแล้วก็ไปตนเดินตกได้ไหมไม่ได้ ไม่ใช่ไม่ได้แต่ไม่ลองดีกว่า ถึงแล้วนะครับ ซากปรักหักพังที่ถูกทิ้งร้าง โอ้แบบใหม่เลยนี่ ตรงนี้ เปิดแล้วได้อะไร อ๋อเปิดประตูนี้ ก็จะมีอะไรพิเศษ แล้วตรงนี้ล่ะ ตรงนี้ลงไม่ได้ เหมือนจะลงได้ แต่ว่าต้องรดน้ำก่อนสินะ ซากปรักพังที่ถูกทิ้งร้างนะครับผม ตรงนี้ก็มีฮอตคัทอุ้ยเดี๋ยว โอ้งาบเหรอ ไม่ไปก่อนเลย อันนี้คือ เหมือนจะกดอะไรได้ แต่ไม่ได้แฮะ หรือว่า โอเค ไม่ใช่ แค่ตีก็ได้นี่นะ อ้าว ตรงนี้เข้าได้เหรอ อ๋อ ต้องพังอันนั้นก่อน เดี๋ยวนะ ใครเนี่ย บุตรแห่งพงไพร เส้นทางนี้เคยถูกใช้เดินทางไปสู่หนองน้ำ แต่ราชากบมาปิดเส้นทางไว้ ถ้าเจ้าแข็งแกร่งเหมือนท่านแม่ ข้าว่าเจ้าคงจัดการได้ อ๋อ อุ๊ย อะ ตกใจ คือผมงงนะครับ ว่าเกิดอะไรขึ้น ไม่นึกว่าฟันแล้วอยู่ดีจะยกกันขึ้นแบบนี้ อุ้ย อะไรอ่ะ เอาลุกขึ้นยังไง ต้องมีอันนี้ก่อน เมื่อไหร่จะได้เนี่ย ไอ้เจ้าอุปกรณ์อันนี้ โอ้โห เกือบ สามทีตายเหมือนเดิม ระแวง อุ้ย พอยิงสปอร์เหรอ อุ้ย ตอนช่วงระหว่างหุบไม่สามารถอันนี้ได้ ลบ เดี๋ยวทำไมตายยากจัง มา เดี๋ยวมีวันตายไหมเนี่ย เดี๋ยวต้องไปฟันต้นนู้น ไม่ตายจริงเหรอ ผมว่าเขาคงไม่ตายแล้วแหละ ผมฟันหลายรอบแล้วนะ อ๋อ ถ้าไม่ไปฟันก็คือไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ อ๋อ อย่าบอกนะ อ๋อ ต้องฟันก่อน คือผมนึกว่าพอฟันทีนึงแล้วเขาจะตีตลอด ไม่ใช่ อุ้ยนี่รูปปั้นราชากบเหรอเนี่ย งั้นตรงนี้อย่าบอกนะว่า ไม่ใช่แฮะ งั้นก็ ไกลไปแฮะ ตรงนี้ ไม่ใช่ โอเค แสดงว่าแค่ทำมาให้รู้เฉยๆ โอเค ทำมาให้รู้เฉยๆนะครับ หนึ่งปลูกก่อนเลย อุ๊ย แจ หยิบ ปลดล็อกด้วยความรวดเร็ว ตรงนี้เหมือนจะรอดไปได้นะ รอดได้จริงด้วย อุ๊ย ไม้ไฟ อืม อร่อย หนึ่งร้อย เอ๊ะ ตรงนั้นเหมือนจะไปได้ ทางไปอยู่ข้างบนนะครับ โอ้โห แรงมากอะ อันนี้ puzzle แน่นอน อุ้ย มีอันนั้นอยู่ข้างบน สะเก็ดพลังเวทมนต์ แต่ แต่ขึ้นยังไง อ๋อ เดี๋ยวนะ ต้องทำลายตรงนี้ ต้องติด ไม่มีทางไปจริงหรอ แล้ว แล้วทำบันไดไว้ทำไมเนี่ย หรือว่า ไม่มีแฮะ ผมก็เดิน เดินชนแล้วนะ ขึ้นยังไงเนี่ย เข้าไม่ได้อะครับ เข้าไม่ได้ก็อดนะครับ เสียดายจัง อันนี้ป้ายเขียนว่าเส้นทางไปสู่ดินแดนแห่งพงไพร โอเค อุ้ย รอบโจมตี อ้าว ตายเหรอ อุ้ย แอบได้ไหม เดี๋ยวนะ ถ้าเราทุบ ไม่ทันเหรอเนี่ย โอเคงั้นช่างนะครับ อย่าไปบวกกับเขาเลย ดูแล้วบวกแล้วไม่ได้อะไรนะ ใช่หรือเปล่า นี่ไง สวดก่อนเลย โอเคนะครับ มอบเศษคริสตัลมีสองชิ้น อีกสองชิ้นก็จะเพิ่มพลังเวทของเจ้าได้ สวดยอดเลยครับ ทีนี้ต้องไปเดินใหม่เนี่ยสิ ไม่มีแบบว่าทางลงทางลัดให้สักนิดนึงหรอ แหวนไปแล้ว รีบวิ่งก่อน นี่เขามารออยู่ตรงนี้เหรอ อ๋อ เขามีหลายคน พวกเราคอย อ่า ไม่ใช่ พวกเราเคยออกสำรวจคุกนะ แต่ตอนนี้ป่าได้ปิดทางไว้หมดแล้ว นี้มีอะไรที่เราสามารถอันนี้ได้ไหม ราชา อ่า ราชากบนะมั้ง ราชากบนั่งทับน้องของข้าจนตับไตไส้พุงของเขาทะลักออกมาข้างนอก อุ้ย เดี๋ยว ต้องบอกด้วยเหรอ ระวังตัวด้วย พืชบางต้นอาจดูน่ากินก็จริง แต่พวกมันก็คิดเหมือนที่เจ้าคิดนั่นแหละ โอ้โห อย่างนั้นเลยเหรอ เดี๋ยว คุยกับ สวัสดีเจ้าตัวขน ข้าไม่เคยได้ยินเจ้าเลย เจ้าพูดดังๆหน่อยได้ไหม โอเค คุยกับคนใหญ่คนโตของที่นี่ มารดาแห่งพงไพรนะครับ ข้าไม่ได้เห็นเผ่าพันธุ์แบบเจ้าณที่แห่งนี้มาเนิ่นนานแล้ว เจ้าคงจะมาที่นี่เพื่อตามหาเพื่อนของเจ้าในหุบเบื้องล่างใช่หรือไม่ ข้าเสียใจแต่ผืนป่าที่ผนึกประตูสู่คุก เมื่อดิถีดวงจันทร์เปลี่ยนผันไปหลายครั้งแล้ว เพื่อให้พวกเราปลอดภัย อ่านเป็นวรรคยากมาก ข้าสามารถพูดคุยกับผืนป่าได้ และบางทีป่าอาจจะยอมเปิดประตูให้เจ้า แต่ว่าเราพูดคุยกันด้วยเสียงเพลง และที่น่าเศร้าคือ ข้าได้ทำแตรเวทมนต์หายไป ข้าได้ละทิ้งที่อยู่อาศัยเก่าทางทิศเหนือ อนิจจา เพราะว่าถูกลูกน้องของราชากบขับไล่ออกมาที่นั่น อ่า ออกไปจากที่นั่นนะครับ ถ้าเจ้าสามารถนำมันกลับมาให้ข้า ข้ามั่นใจว่าข้าจะสามารถช่วยเหลือการเดินทางของเจ้าได้แน่นอน อ๋อ เป็น quest สินะ อันนี้รูปปั้น ฟันได้ไหมไม่ได้ <laughs> สนจริงเลย ไงพวก เจ้าก็เป็นเพื่อนนักเดินทางเหมือนกันละสิ ทำไมถึงมาแถวนี้ล่ะ เจ้าก็มาเรียนดนตรีแห่งป่ากับบุตรแห่งพงไพรเหมือนกันเหรอ นั่นเสียดายนะ เพราะผู้อาวุโสแห่งพงไพรทำแตรของนางหายไปแล้ว ข้าหวังว่านางจะหามันเจอเร็วๆนี้แหละ ข้าจะได้ฟังเสียงท่วงทำนองที่ไพเราะไง อ๋อ เฮ้ย เอาไม่ใช่ เขาบอกไปทางเหนือ โอเค เราลงใต้ก่อนเลย ฟัน อืม แรงมาก โอ้ เราต้องรอเราเคลียร์หมดก่อนด้วยนะ อุ้ย ตรงนี้เราก็สามารถลงแล้วข้ามมาได้ เอ้า มันมาได้อยู่แล้วนี่ อุ้ย แล้วมันคอยไล่ตามด้วยนะ ฟันได้ไหมกระสุน อ๋อ ฟันได้ เปิดนี้ก่อน โอเค ว่าแล้วว่าต้องทำแบบนี้ได้ โสมหน้า อืม ไกลไป เรียบร้อย หมั่นไส้มานาน นี้ลงไม่ได้ นี่คือทางที่เรามาตะกี้ แมปใหญ่เกินไปแล้ว นี่คือประตูซึ่งเราไปไม่ได้ ไกลมากๆ โอ้ อ๋อ อย่างนี้ก็ได้ อ๋อ เราสามารถอย่างนี้ก็ได้นะครับ งาบก่อน งาบก่อน อุ๊ย ใช่แล้ว หาที่ปลูกโดยด่วน เดี๋ยว โอ้โห เรา เราเป็นที่ที่ไม่อยากเจอไอ้นี่ที่สุด อุ๊ย เรียบร้อย เราต้องไปทางไหนนะ ลืมแล้ว โอ้ไกลซะด้วย ตอนแรกเขายังโดดไม่ได้เลยอะทำไมอยู่ดีเขาโดดได้เฉยเลย มาเราขยันฟาร์มนิดนึง แต่อันนั้นขี้เกียจไปแล้ว โอ้บวกทีละหนึ่ง อ้าวถึงว่าแหละเข้าไม่ได้ โอ้เอ้ย เอ้าโห มางาบก่อน ขึ้น มาเดี๋ยวตัวอะไรก็มา อ๋อมันมีบันไดอยู่แล้ว ปลูกไว้รอก่อน มากี่ตัวก็มา หืมชิวจัด ใครบอกล่ะตายไปหนึ่งเนี่ยอันนี้เก็บไว้ก่อนแล้วกันนะครับ อ้าวอันนี้เก็บยังไง ไฟได้ไหม ไม่ได้ไฟเบาอีก อันนี้คงไม่ได้มี อ๋อนี่ไง ขอบคุณมากครับ หนึ่งร้อย สี่ร้อยแล้วนะครับ ห้าร้อยแล้วแหละตีตีกลมๆไปเลย ตรงนี้ มีเอฟเฟกต์อะไรกันนี้ ไม่มี อันนี้ล่ะ โอเค ทำได้แค่เปิดนี้สินะ เปิด shortcut ไว้นะครับ มีตรงไหนอีกขึ้นได้สองทาง อ่ะอันนี้ก็หยิบได้เลยนี่ ตรงนี้เข้าไม่ได้ เข้าไม่ได้แฮะ อันนี้ป้ายไปไหน เส้นทางไปสู่ดินแดงพงไพรโอเค เหมือนเดิมนะครับ อุ๊ยทำไมตรงนี้มันกลมๆยังกับมีสัญลักษณ์อะไรอยู่บนพื้นด้วย ตอนแรกนึกว่าลานบอสสิ เอาตันเข้าไม่ได้อีก โห แล้วแบบนี้ตรงใช้ตะขอนี่เยอะมากเลยนะ ทำไมแมปมันกว้างขนาดนี้ อ๋อ อันนั้นต้องไว้ด้านบน โอเค อุ๊ย โอ้โห น่าจะปล่อยเขางาบก่อนลืม อุ๊ย เดี๋ยว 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 ลงก่อนเลย ไปเติมเลือดก่อนเลยนะฮะ ไม่ใช่แล้ว แบบนี้มันไม่ใช่แล้ว เอ้า โห ข้ามไม่ได้อีก ผมไม่มีทางเลือกนะครับ ไกลก็ต้องไปอันนี้ เสียเวลาเดินสุดๆเลยนะฮะ อุ๊ย โอ้โห วาร์ปเข้ากำแพง ฝั่งนี้มีอะไรไหมนะ อ่า ลงไปตกน้ำ ไม่ได้ ข้างล่างนี้มีอะไรไหม เอ่อ ไม่ได้แฮะ อยู่คนละระดับกัน อ๋อ นี่ โอเค โอเค เราเอาก็ได้ <laughs> เวลาเดินใหม่นิดหน่อย มา ทางไปต่ออยู่ไหน part นี้เดินทั้ง part เลย อันนี้มีอะไรสำรวจไหม โอ้โห ดี อืม เรียบร้อย พอมีไอ้ต้นนี้แล้วง่ายขึ้นเยอะ อืม อร่อย นี่ทางไปต่อปะเนี่ย สับสนมากเลยนะครับ ว่าอันไหนคือทางไปต่อ อันไหนคือทางที่แบบ ไว้สำรวจเฉยๆ ตรงนี้มีหนึ่งปลูก อ๋อ ทางลัด โอเค เอ้า นี่ไง เจอแล้ว เจอแตรแล้วนะครับผม มารดาแห่งพงไพรจะต้องยินดีแน่ ร้านค้าเก่ามีอะไรไหม ไม่มี อันนี้จะให้เรายิงทำลายอะไรเหรอ ก็ไม่มีนี่ อันนี้ยิงทำลายนี้เข้าใจได้ อ๋อ โอเค นี้ต้อง ต้องเร็วหน่อย ไม่ได้แฮะ อ๋อ เออ เราก็ตีแล้วไกล แหม่ เกือบแล้ว เกือบคิดไม่ออกแล้วนะครับ ช็อตเมื่อกี้ หืม หนึ่งร้อย แซ่บๆ เจ็ดร้อยแล้ว นี่ถ้าได้เก็บอย่างงี้ทุกอันนี้ก็จริงก็รวยนะครับ ก็จะมีวิญญาณเยอะสุดๆ เป็นรูปปั้นนอน โอ้ยังมีตรงอีกตรงนั้นที่ยังไม่ได้สำรวจ เอ๊ะ ตรงนี้เรามายังนะ อ๋อ มันตีไม่ได้อะ มันไกลเกินอะ นี้ก็ไม่ได้ อ๋อ ต้องเป็นของฝั่งนู้น แท่นนี้นี่สงสัยมานานแล้วนะครับ นี่เรายังไม่ได้มาฝั่งนี้นะครับ ขึ้นก่อน เอ๊ะ หรือว่าเรามาแล้ว โอเค แท่นนี้เป็นแท่นวาร์ปหรือเปล่า อารมณ์เหมือนจะเป็นแท่นวาร์ปเลยนะครับ ฝั่งนี้ตัน โอเค เราต้องย้อนกลับไปตรงนู้นอีกนะครับ มา ก็ ยิง ก็มา อ้าว แค่เก็บเลยเฉยเหรอ อ๋อ งั้นก็หมดแล้วนะครับ งั้นก็แสดงว่าเราต้องกลับไปหามารดาแห่งพงไพรนะครับ อ๋อ ทางนี้ตันหรือเปล่า ไม่คิดจะมีประตูให้เลยเหรอเนี่ย ทางไหนนะ <laughs> เป็นกรรม ลืม ลืมทางนะครับ จำไม่ได้ทางไหนเนี่ย อันนี้หรือเปล่า เอ่อ ไอ้ตรงนั้นคือเปิดประตูได้ จะมีอะไรหรือเปล่า ตรงนี้เปิดได้ อ๋อ shortcut ไอ้ด้านบนนี่จำไม่ได้ว่ามาหรือยัง อ๋อ มันเป็นทางไอ้นี่อยู่แล้ว โอเค เรามาเก็บเมล็ด โอเคนะครับ ได้มาแล้ว มา ผมมาคืนครับ แตรของข้า ขอบคุณเจ้าจริงๆ เพื่อนตัวขน อย่างที่เจ้าได้เห็นไม่ต้องสงสัยเลยว่าดินแดนแห่งนี้ไม่ปลอดภัยอีกต่อไป แต่ที่ราชาแห่งหนองน้ำยึดครองที่นี่ แต่ก็เป็นอะไรที่โล่งใจที่ข้าได้แตรกลับคืนมา ตามที่ข้าได้ให้สัญญา ข้าจะพูดคุยกับผืนป่า แล้วเราจะดูว่าป่าจะตกลงตามคำขอของเจ้าหรือไม่ โอ้ ไพเราะมากเลยครับ เรียบร้อยนะฮะ ทางเปิดให้เราแล้ว แต่ว่า part นี้ก็อาจจะสั้นกว่า part อื่นสักนิดหนึ่งนะครับผมก็แต่ก็คิดว่าได้เวลาอันสมควรแล้วนะครับ ไปแล้ว ก็ ผมต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับผมเหมือนเดิมนะครับถ้าชอบยังไงก็รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม นะครับสำหรับ part นี้คงต้องขอลาทุกท่านไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ part หน้าครับ สวัสดีครับ